ครับผมตอนนี้เราก็ เช้าวันใหม่แล้วนะครับผม วันที่ยี่สิบแปดนะครับเราออกจาก ที่กางเต็นท์มาแล้วนี่เราจะไปที่นี่ เนินพิศวง นะครับ เราจะไปดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ มันเป็นอ่าเนินที่ เนินขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าจอดรถไว้แล้วมันจะไหลขึ้นเลยนะฮะ ขวดน้ำอะไรเนี่ยมันจะไหลขึ้นหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน พี่เสพาแวะนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเดินดู เป็นหน้าผานะครับผม เราจะเห็นวิวทั้งหมดเลย โอ้ลึก ไปได้ไหมเนี่ย โอ้สุดยอด สุดยอดเลยครับผม
เหี้ยเขาไปขึ้นมาหน่อยเดียวนึงวะ มันก็สูงเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเขาอีโต้ครับผม
<laughs> นี่มาถึงเนินพิศวงมากเลยน่าจะตรงนี้แหละมั้งเนิน มันไหลลงหรือไหลลงเลย ไหลลงเลยเนี่ย
เอามันก็ถอยกลับกันถึงแล้วนี่ล่ะ
เออ
แล้วมันพิศวงมึงไหนวะ
ไม่รู้
จุดเริ่มต้น
จุดสิ้นจุดสิ้นสุดคืออยู่พุ่นเหรอ
กูก็ว่างสั้นล่ะ กูเข้าใจ
<laughs> ไม่ได้ที่ไหลลง
อย่าดับเครื่องยนต์เพราะจะทำให้พวงมาลัยคับแคบ ก็อะไรครับจ้ะ
เสีย เนี่ย เนี่ยมันไหลขึ้นเนี่ย หน่อยนึง
ใจเนี่ย
เหี้ย มันที่ไหลมา มันที่ไหลมาทางนี้ ตาละตาไหลมานั่น ขึ้นเนินน้อยๆนี่เนี่ยมองเขาจอดเนี่ยพวกคุณมันก็มันก็ไหลขึ้นในเก่า
ไหน
มันแรงส่งมันก็ไหลตัว
เออ ว่าเห็นมันที่พิศวงเลย
มันไหลขึ้นเนี่ยมันไม่ไหลลงเนี่ย มันต้องไหลขึ้นไปนี่นี่
มันบ่ขึ้นแน่น่ะ มันบ่ขึ้น
ตรงนั้นหรือเปล่า
ดูเลย มันไหลลงควายมาเนาะ
มัน เลื่อนไหลมันกันแม่นนั่นแหล้ว
เริ่มต้นมันอ่ะ
เริ่มขึ้นไปนู่น
ไม่ใช่หรอก
นี่มันขึ้นโน่นนี่มันขึ้นโน่นนี่นี่โน่นโน่นนี่นี่โน่น
เนี่ยมีเนินนิดเดียวเลยแต่มันมีแรงสูง
มันเนินนิดนึง ตรงนี้แหละเนินนิดนึงเนี่ยมันไหลลงเนี่ย เราไปดีกว่า จากนี้เราก็จะไปบ้านพี่บิวนะครับ ไปซ่อมตะแกรงเราก่อนตะแกรงหลังเราก่อน ตะแกรงหลังฉีก ไม่ไหวแล้วครับ
แล้วไปไหนเนี่ย
ฮะ
แล้วไปไหน
ไอ้ภูมิไหม แล้วไปนู่นแล้วขอนแก่นนู่นแล้วซัดฮอดพูดแล้ว ยันเขียวพูดแล้วบ้านช่างโจพูดแล้ว
ลงลงแค่
ไปนะผาเก็บตะวันนะ
บูดดิเยี่ยมมะขามเปียก ผาเก็บตะวันอีกว่าเนี่ย นอนต่อยเหรอ
เราก็จะเดินทางกลับนะครับผม
ไปพูดมาเล่นยังไม่อยากตามไปอีก
ก็ให้พี่บิวเชื่อมตะแกรงให้เรียบร้อยนะครับ
สบาย
ดูของก่อน แถมได้ของแถมหน่อย
ไปไป
อยู่ในบ้าน
เอาไปนี่
พี่บิวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไปไปขับรถดี เอามันหอดมือเดียวไปรถเอ้ยเป็นขี้เหรียญนี่ยัง เรียบร้อยจากกระบินนี่
เว้เลยบ้าน เลยบ้านผมไปแค่ไม่กี่โลเอง
ถึงร้อยไหม
ถึงว่า
เท่าไหร่ห้าร้อย
จะมาทับทำไมรถ
ไปเราเดินทางต่อกันนะครับผม เดี๋ยวไปจอดเติมน้ำมันก่อน เก้าห้าร้อยหนึ่งครับ เอ่อณตอนนี้เราก็ อยู่ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับผม บนเขาอยู่วิ่งขึ้นเขาอยู่นะครับ จะเข้าปักธงชัยแล้วนะครับสามสามกิโล นะครับ ครับผมตอนนี้ น้ำมันหมดนะครับผม โอ้โห เสพาแช่ยาวเลย ครับ ขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งเสล่วงหน้าไปแล้วไม่เสไม่ไม่จอด อ่าโอเค เราก็จะเดินทางต่อนะฮะ พักรถแป๊บแล้วก็ไปต่อ
สี่โมงห้าโมงหกโมงไว้ใจพุ่ม
นี่ปลายทางของเรานะครับ
ไปหรอสมบูรณ์
โอ้ยเนาะ ตอนนี้สายคันเร่งขาดนะครับผมคาดว่านะ เร่งไม่ขึ้นเลย ตรงน่าจะเป็นร้านซ่อมหรือเปล่า รถซีครับ
สี่
ครับ
ไม่มีนะ มีไหมมีมี
จะถึงบ้านตอนไหนก็ไม่รู้ เสบอกถึงชัยภูมิจะ หกโมงห้าโมงหกโมง ตอนนี้ สี่โมงจะห้าโมงแล้ว เสลากผมมาด้วยมาทวงแท้ๆ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนนะครับ
I'm going down the river of sadness.
เบิ้ลดู เบิ้ลเงาๆเลย เบิ้ลแซ่ไปเลย
สุดเลยป่ะ
เบิ้ลแซ่ไปเลย
ไหล โอ้ยถึงสักที นะครับ บ้านพี่เส
ซื้อเบียร์กูก่อน
เดี๋ยวขอตัวไป
มันเปิดวะ
พักผ่อนสักหน่อยนะครับ
มีอะไร ถามตำรวจมันก็จะดี
สวัสดีเช้าวันใหม่ที่ภูเขียวนะครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ ออกจากบ้านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยังไม่ถึงบ้านเลย เดี๋ยวจะดูคันเร่งก่อนนะครับ มันแข็งๆ ก็เลยจะดู เผื่อมันเบาขึ้นบ้าง สิงโต สิงโต สิงโต
เดี๋ยวเขาต้องต้องต้องปิดเดี๋ยว กูปิดเปิดเบิ้ง กูจอดจูนยุ่น อยู่โรบินสันชนไอ้ไอ้ชัยภูมิ อยู่ไฟแดงนะ ออกออกอยู่ขดแมงเออว่ากูใจยีขาดบักต้ารถบักต้าก็ชี้ได้หกสิบบาทเนี่ย มึงรู้เออมึงรู้ <laughs> ออกจากกระบินบ่ายสองฮอดบ้านสามทุ่มกูงึดไหลมา <laughs> แปด บ่มีรถจากคันบ่มีดอกแล้วรถบ่มีรถ
มีแต่เอาสองคนเนี่ยสิ
แปดชั่วโมงแม่กูงึดไหลจากกระบินมาเนี่ย ใช่ล่ะ แม่เป็นแน่นอน <laughs> ไปฟ้ากูโถไหม ได้ไปรถนะ ของฝากจากภูเขียว โทรศัพท์กูมายัง
ที่บอกไม่เหรอ
เอา
ทำไมอ่ะ
รู้
อ๋อ
เอาอยู่นี่
โอ้ เป็นคนเก่งจังเหรอ
ฮ้อน
ฮะ
ไปฮ้อน
ฮอด
เอ้ย โอเค เราก็จะเดินทางกลับ บ้านเรานะครับผมหนองบัวลำพู หลังจากที่เดินทางมา ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็วันอังคาร เมื่อเช้าก็ กินข้าวที่บ้านพี่เสไปนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะบ่ายโมงนะครับ เท่าเท่าเมื่อเท่าวันอาทิตย์เลยเอ้ยเท่าเมื่อวานเลยที่ออกจากบ้านพี่บิวนะครับ <laughs> ทางเสก็จะไปน้ำพองนะครับผม เราก็จะกลับบ้านเรานะครับ หกสิบตลอดทางครับผม
ไปเขาเที่ยวนี่เลย
ครับ
ตรงพุ่นเอ๊ะโชคดี
ครับ
แต่มันเป็นอย่างจังโทรมาเดี๋ยวย้อนกลับมา
เจอแล้วครับ
ตามนั้น
ไปแล้ว
โอเคไป
ครับ
ยอดเลย
เอื้อเอื้อเอื้อ กลับบ้านเรา อือ สวัสดีครับ ให้แกสวัสดีครับ
พอว่าอยู่โอ้ยมาก็ขี่รถห้างมาละดอกว่าซั่น นั่นสิสายคันเร่งมัน
เตบ่ล่ะ
โอ้มันห้าง
เปลี่ยนแล้ว มากับ หมู่อยู่ชัยภูมิ กินเต้าเต้าอีกแล้ว
ไม่กินแล้วพอจำกับ